หก สิ่งของใกล้ตัวที่เราไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไร คุณเคยสงสัยหรือเปล่า ไปดูกัน รูบนรองเท้า Converse เชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน ว่าไอ้เจ้าสองรูเนี้ยมันมีไว้ทำอะไร ไอเดียเนี้ยเกิดจากชัคเทเลอร์ นักบาสเกตบอล และ brand ambassador ของ Converse เขาเห็นว่าการสวมรองเท้าผ้าใบเป็นเวลานาน จะทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายเท้าเพราะความร้อนที่สะสมอยู่ภายใน ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องออกแบบให้ตัวรองเท้ามีรูที่ว่านี้เพื่อระบายอากาศ และทำให้รู้สึกสบายเท้าตลอดเวลาที่สวมใส่นั่นเอง รู้งี้แล้วถึงบางอ้อกันเลยทีเดียว รูเล็กๆข้างกล้องโทรศัพท์ iPhone ถ้าคุณสังเกตในโทรศัพท์ iPhone นั้นจะมีรูตรงข้างๆกล้องโทรศัพท์ด้วย แล้วมันมีไว้ทำไม หน้าที่จริงๆของไมโครโฟนตัวนี้คือตัดเสียงรบกวนระหว่างคุยโทรศัพท์ มันจะรองรับคลื่นเสียงรอบๆตัวเรา เพื่อหักล้างด้วยคลื่นที่มีความถี่ตรงกันข้าม จึงทำให้เสียงรบกวนที่ไม่พึงประสงค์ถูกกรองออก และด้วยเหตุนี้การติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์ iPhone นั้นจึงมีคุณภาพที่คมชัดกว่าโทรศัพท์รุ่นอื่นๆนั่นเอง ใครใช้ iPhone นี่ยิ้มเลย รูเล็กๆบนหน้าต่างเครื่องบิน คุณเคยสงสัยไอ้เจ้ารูเล็กๆบนหน้าต่างเครื่องบินกันบ้างไหม มันมีไว้ทำไมกันนะ โดยปกติหน้าต่างเครื่องบินจะทำหน้าที่กันไม่ให้ความดันอากาศจากท้องฟ้าเข้ามาภายในห้องโดยสาร โดยอากาศภายนอกเครื่องบินนั้นมีอุณหภูมิที่ต่ำถึงลบหกสิบองศาเลยทีเดียว ซึ่งรูเนี้ยจะช่วยคลายความชื้นระหว่างแผ่นหน้าต่างที่เกิดจากอากาศภายนอกเครื่องเข้ามาปะทะกับอุณหภูมิภายในเครื่องนั่นเอง รู้งี้แล้วก็อย่าไปแหย่เลยล่ะ รูบนฝาปากกาลูกลื่น จริงอยู่ที่ฝาปากกานั้นมีหน้าที่ไม่ให้หัวปากกาได้รับแรงกระแทกจากการตก แต่ที่จริงแล้วรูเนี้ยมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กหรือใครๆที่กลืนฝาปากกาลงคอต้องขาดอากาศไปซะก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลนั่นเอง ในระหว่างที่ติดคอมันสามารถปล่อยให้อากาศไหลผ่านเข้าไปได้ และด้วยรูปแบบนี้เองจึงทำให้เด็กๆรอดชีวิตจากอุบัติเหตุนี้มากกว่าร้อยคนในหนึ่งปี แม่เห็นงี้แล้วอยากจะบอกคนคิดว่าสุดยอดจริงๆ ก้านแก้วไวน์คุณอาจจะคิดว่าไอ้ก้านยาวๆเนี้ยมีไว้เพื่อให้เราสามารถดื่มเครื่องดื่มได้อย่างดูดีมีสไตล์ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลจริงๆนั้นก็เพื่อไม่ให้มือของเราสัมผัสกับตัวแก้วโดยตรงนั่นเอง เพราะอุณหภูมิจากมือของเราจะส่งผลกระทบให้เครื่องดื่มเสียรสชาติได้ง่าย เลยทำให้แก้วไวน์ช่วยไม่ให้กลิ่นมือของเราเข้ามาปนกับกลิ่นหอมของไวน์ได้ยังไงล่ะ เยี่ยมจริงๆ สติกเกอร์บนผลไม้ เคยสงสัยกันไหมว่าสติกเกอร์ที่แปะอยู่บนผลไม้เนี้ยมีไว้เพื่ออะไรกัน ถ้าสังเกตดีๆ เจ้าสติกเกอร์เนี้ยจะมีรหัส ห้า ตัวเพื่อระบุชนิด ยี่ห้อ และกรรมวิธีการปลูก วิธีง่ายๆก็เพียงแค่ดูตัวเลขแรกสุดของรหัส ถ้าเป็นเลข เก้า แสดงว่าเป็นผลไม้ออร์แกนิกปลอดสารพิษ ถ้าเป็นเลข แปด จะเป็นผลไม้ที่ถูกตัดต่อพันธุกรรม ถ้าเป็นเลข สาม หรือ สี่ แสดงว่าเป็นผลไม้ที่ปลูกแบบปกตินั่นเอง ทั้งนี้เพื่อเราสามารถเลือกซื้อผลไม้ได้ตามความต้องการของเรานั่นเอง ลองสังเกตดูเด้อ ถ้าคุณชอบก็เอื้อมนิ้วมากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ